AJ Set Top Box
จัดตี 1ตี 3ได้ประมาณไม่ถึง4 เดือนค่ะ
ครับ
พี่เต้ยุทธนาบุญอ้อมก็บอกว่าเอ้ยผังต่อไปไม่ต้องนอนดึกแล้ว เราก็บอกว่าไม่ต้องนอนดึกแล้วกี่โมงจัด8 โมงเช้าถึง10 โมง
โอ้โห
ค่ะ
คราวนี้เราตื่นเช้าสมใจอยาก
สมใจอยากเลยแต่ว่าช่วงก่อนที่เราจะมาจัดรายการตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าแทนมาแล้ว24 ชั่วโมงนะคะ
ครับ
ในวันที่ดีเจกำลังประสบความสำเร็จมากๆทุกคนจะมีงานนอกด้วยเพราะมันจะได้ช่วยส่งเสริมงานวิทยุด้วย
ครับ
นะคะใครลาปั๊บแทนค่ะใครลาปั๊บแทนค่ะ
ดีเจนภาพรเสียบทุกงาน
เสียบทุกงานค่ะ เคยเอาเก้าอี้2 ตัวมานอนต่อกันแล้วก็นอน
ครับ
standby
นอนรอ
จ้ะตี 1ถึงตี 3ปั๊บตี 4ถึง7 โมงเช้าก็แทน
ครับ
8 โมงถึง10ค่ะ10 โมงถึงเที่ยงคือแทนมาแล้วนอกรอบ
ครับ ครับ โอ้โหเรียกว่าถ้าอาเจียนได้ก็อาเจียนเป็นวิทยุอะครับ
ถึงขั้นเจ้านายถึงขั้นพี่ชอตเคยพูดว่า แกถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยบอกได้นะไม่ต้องเป็นคนดีมากก็ได้ แต่ตอนนั้นมันเป็นอารมณ์เก็บกดซึ่งโอ้โหทำ demo มาตั้งเดือนน่ะ
ครับ
ในที่สุดวันนี้พอมันเป็นเวลาจริงของเรา เราได้เจอคนฟังทุกช่วงเวลาเลยในหนึ่งวัน
โอ้โห
และแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกค่ะแต่ละช่วงคนฟังตี 1คนฟัง8 โมงคนฟังเที่ยงคนฟัง5 โมงเย็นไม่เหมือนกันหรอก
ใช่ บุคลิกของคนฟัง
ใช่ค่ะ
ที่เราจะเข้าถึงก็แตกต่างกันไปขออนุญาตกลับมาย้อนถามถึงความตั้งใจมาตลอดเส้นทางในชีวิต
ใช่ ค่ะ
จนนับหนึ่งและกันจริงๆ 91.5 ที่เราคิดว่าเป็นตัวของเราเองมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
วันแรกที่ไปนั่งหลังไมค์และได้กด on air ความรู้สึกวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ โอ้โหมันมีความสุขมันดีใจมันภูมิใจเสียงสั่นค่ะ
ครับ
คนอื่นเขาร้องเพลงเสียงเพี้ยนนี่พูดยังเสียงเพี้ยนเลย <laughs> คือมันแบบ
<laughs> มีหลายคนนอกจากเพี้ยนแล้วยังเปิดผิดเปิดถูก
เปิดผิดเปิดถูกมันสารพัดค่ะแล้วตอนนั้นเป็นอุปกรณ์เครื่องมือซึ่งมันไม่ได้ไฮเทคทันสมัยเหมือนวันนี้นะคะ
ครับ
แต่มันมีความสุขมันรู้สึกว่าทุกคนฟังฉันเร็วฉันได้จัดรายการแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความรู้สึกแบบนั้น
ครับแต่วันนั้นดีเจก็คือเป็นคนเปิดเพลง
ใช่ค่ะ
คุยเป็นเพื่อน
ใช่
แล้ววันแรกๆยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักไหม
ไม่ค่ะตอนนั้นไม่เลย
นะ
แล้วพอจัดรายการ Hot Wave ได้อยู่แป๊บหนึ่งก็เริ่มมีคลื่นใหม่ๆเข้ามาใน A-Time เอง
ครับ ครับ
ก็ต้องจัดรายการวิทยุเช้าเป็น Hot Wave ตอนเย็นเป็นคลื่น Radio No Problem ตอนนั้นเป็นคลื่น
ครับ
88 ตอนนั้นนะคะ
ครับ
มีเช้าเป็น Hot เย็นเป็น Radio Vote Satellite จัดรายการ2คลื่นอยู่9 ปี
โอ้โหและไอ้เรื่องของความรักนี่มันเข้ามาในชีวิตดีเจนภาพรตอนไหน
ค่ะ ค่ะ ชัดๆน่าจะเป็นเมื่อประมาณ9 ปีที่แล้วกับการเริ่มต้น Club Friday อย่างเป็นทางการ
อ๋อครับ
ค่ะคือต้องบอกว่าจะเป็นดีเจคลื่นไหนก็ตามทีเนี่ยหลังไมค์พี่อ้อยขอหลังไมค์หน่อยพี่คนนั้นขอหลังไมค์หน่อยสิคะหลังไมค์ส่วนใหญ่เป็นเรื่องความรัก
ครับอ๋อ
นะ
ปัญหาโลกแตกว่างั้น
ปัญหาโลกแตกคืออาชีพดีเจมันเป็นอาชีพที่มันมีระยะห่างกำลังดีระยะใกล้กำลังเหมาะ
ครับ
คือระยะห่างกำลังดีคือโทรมาหาพี่เนี่ยพี่คงไม่ได้มาบอกคนที่หนูชอบหรอกเพราะพี่ไม่รู้จักเขาอย่างเงี้ยแต่ระยะใกล้กำลังเหมาะคือทุก4 โมงเย็นเราได้ยินเสียงกัน
อ๋อครับ
เราจะรู้จักและสนิทกันไปโดยไม่รู้ตัวนะเพราะฉะนั้นการบอกกับดีเจเลยเป็นเรื่องที่แบบดูปลอดภัย
นะครับ ครับ
ต่อชีวิตมากกว่า
ซึ่งเราก็มีระยะที่เราจะใกล้ชิดกันได้เป็นระยะหนึ่งแล้วเราก็จากกันไปชั่วครู่แล้วเราก็กลับมาใหม่แต่เรื่องของความรักจริงๆครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ดีเจพี่อ้อยบางทีมันต้องใช้ประสบการณ์ ไปขนขวายไปเอาอาวุธเหล่านี้มาปลอบประโลมคนอกหักด้วยวิธีใดครับ
ค่ะ บางคนดูหน้าแล้วบอกว่าพี่หน้าตาไม่น่าจะมีความรักเยอะนะคะ
จริงนะ ถ้าเราดูกูรูทางด้านอาหารเราจะรู้เลยนะคนนี้ทำอาหารอร่อยเพราะ
ต้องกินอาหารอร่อยจะต้องแบบนั้นใช่ไหมคะ
หุ่ นร่างแตก
ใช่ค่ะ
นะครับเห็นกินประจำแต่ดูแล้วชุดว่ายน้ำก็ไม่เคยถ่าย
ใช่ ไม่น่าใช่ค่ะ
ข่าวเช้าก็ไม่เคยมี
มีแฟนนับนิ้วได้ไม่ถึง5เลยนะคะในชีวิตเนี่ย
<laughs> ในชีวิต
ในชีวิตเลยนะคะ
แล้วยังไงครับมันมายังไง
คือมันอาจจะมาจากหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ชอบรู้สึกอยากสังเกตความรักความสัมพันธ์ทำไมคนคู่นี้ถึงเป็นแฟนกัน
อ๋อครับ
ทำไมคู่นี้รักกันแล้วมันถึงไม่รอดนะ
ครับ
ทำไมคนคนนี้ถึงชอบคนคนนี้ทำไมคนหล่อได้แฟนไม่ค่อยสวย ทำไมคนสวยถึงเลือกคนตลกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ <laughs>
<laughs> มันก็เลยเป็นแบบว่ามันเป็นลักษณะหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจอะนะคะ
ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งพี่ชอตบอกว่าพี่อยากทำรายการทอล์กโชว์ที่ Green Wave
อ๋อครับ
นะคะแล้วก็พี่ชอตแล้วก็ทีมงานแล้วก็โปรดิวเซอร์ของ Green Wave เนี่ยก็เลยมานั่งคุยกันว่าแล้วถ้า Green Wave จะทอล์กโชว์เนี่ยทอล์กโชว์อะไรดี
อ่ะโอเคในวิทยุล่ะมองไม่เห็นตัวจะทอล์กอะไรดีครับ
ใช่ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย Club Friday มันเกิดพร้อมๆกับแฉแต่เช้าเลยนะคะ
ครับอ๋อ
ค่ะเพราะว่า EFM ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นคลื่นบันเทิงเขาอยากทำทอล์กโชว์ที่คลื่นบันเทิงง่ายมากก็แฉกันไป
อ่ะอันนั้นคือแบบว่าจัดจ้านบันเทิงไป
ถูกต้องค่ะดูเป็นหยินหยางค่ะดูเป็นจอมมารดำขาว
ครับ <laughs> อันนั้นร้อนไปนะดำไป
ค่ะ Green Wave เองก็เลยมานั่งดูว่าเวลาที่คนเราโทรเข้ามาขอเพลงพี่อ้อยคะขอเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้หน่อยค่ะอ๋อค่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้พี่คะเพลงนี้มันโดนกับชีวิตหนูมากเลยนะคะนะมันจะเริ่มละ
เอาละเอาละเอา
มันโดนยังไงเหรอคะน้องหนูแอบรักคนคนหนึ่งมา10 ปีเขายังไม่รู้เลยค่ะพี่อย่างเงี้ย
เอาโห
เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งนี้คือสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของคนที่โทรเข้ามาขอเพลง
อ๋อครับ
ถ้าอย่างนั้นเราลองทำรายการทอล์กโชว์ที่เราจะคุยถึงความรักความสัมพันธ์ของแต่ละคนที่โทรเข้ามาแล้วกัน
ครับ
โดยการตั้งชื่อตอนในแต่ละศุกร์
ครับ
นะคะแล้วก็จะมาตั้งชื่อตอนในแต่ละศุกร์เพื่อให้แต่ละคนได้แชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน
จะถามกูรูนับจากนี้เป็นต้นไปเหมาะสำหรับคนที่กำลังมีความรักและเหมาะกับคนที่กำลังเลิกที่จะรักกัน
ค่ะ ค่ะ
ถามทุกคนตอบไม่เหมือนกันความรักคืออะไรถ้าถามกูรู
ค่ะ ค่ะ
ความรักคืออะไรครับ
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาใช่ไหมคะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบให้นิยามเพราะบางทีเนี่ยเวลาที่เราให้นิยามไปเราก็ไม่รู้ว่านิยามพอรู้แบบนี้แล้วทุกคนอยากรู้ว่ารักคืออะไรจริงๆที่น่ารู้กว่าคือแล้วรักแล้วยังไงต่อ
ครับ อ๋อ
เราจะดูแลความรักยังไงแต่ถ้าจะพยายามบอกให้ลองตอบมาก่อนสิว่ารักคืออะไร รักคือการให้ ที่เราได้ให้คนคนหนึ่งและเราได้รับจากคนคนนั้นด้วยในระยะที่มันพอดีกัน
ครับ ครับ
ความรักเป็นวัตถุดิบในชีวิตค่ะเราเกิดจากความรัก
ครับ
พ่อแม่รักกันถึงมีเรา
<laughs> ถูกต้อง
นะคะ
นะ
ใช่ค่ะ
จริงๆมันเริ่มต้นมาจากเรื่องคลาสสิกที่สุด
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะพ่อ
เรื่องดีที่สุด
ใช่ค่ะพ่อแม่รักกันถึงมีเราถ้าพ่อแม่ไม่รักเราเอาไปวางไว้ข้างถังขยะเปอร์เซ็นต์รอดน้อยมาก
ครับ
จริงๆค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติบโตจากความรัก
ครับ
เกิดจากรักโตจากรักพอวันหนึ่งเราเริ่มเรียนรู้ประสบการณ์เราเริ่มรู้ความเราก็เริ่มรัก
ครับ
เพราะฉะนั้นความรักอยู่กับเราทุกลมหายใจ
ครับ
เพียงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่วันนี้เราพูดถึงเรื่องความรักเรามักจะไปพูดถึงเรื่องของแฟนอยู่อย่างเดียว
<laughs>
ทำอะไรเพื่อคนที่เรารักกับทำอะไรในสิ่งที่เรารักเรามักจะไม่ค่อยเหนื่อย
อ๋อครับ
ค่ะเราทำงานอย่างเงี้ยมันเป็นงานที่เราชอบอะ
ครับ
จัดแทนขนาดไหนฉันจัดได้ฉันโอเคฉันมีความสุขเงี้ย
<laughs> ฉันเต็มใจเพราะฉันรักมันรักมีกี่แบบในสากลปัจจุบัน
จริงๆในหนังสือธรรมะจะเขียนไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะคือแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วความรักเอาเป็นแบบนี้ดีกว่าเป็นความรักที่เราอยากให้โดยที่เราไม่เคยหวังอะไรตอบแทน
ครับ
มีหลายคนบอกมีด้วยเหรอคะก็มีอย่างที่เราไปบริจาคเลือดกันนี่คะ
อ๋อใช่
เวลาที่เราไปบริจาคเลือดเวลาที่เราไปทำบุญเราไม่เคยคิดหรอกค่ะว่าเอ๊ะแล้วเลือดของเราเนี่ยไปอยู่ที่ใครไหนช่วยถ่ายรูปให้ฉันดูสิว่าเธอเอาเลือดฉันไปใส่ตัวเธอหรือเปล่า
<laughs> คือเราก็ไม่อยากเห็นถูกไหมเออใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะอันนี้คือรักแบบที่เราให้แบบที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน
จะไปไหนก็เรื่องของเขาให้ไปละ
ใช่ค่ะ อันนี้แบ่งเองนะคะกับความรักอีกประเภทหนึ่งซึ่งเมื่อให้ไปเราก็คาดหวังสิ่งที่กลับมา
ครับ ครับ
ความคาดหวังที่ว่าไม่ได้แปลว่าเรารักเธอร้อยเธอต้องรักฉันร้อยแต่บางทีมันอาจจะเป็นความคาดหวังว่าฉันรักตั้งร้อยทำไมฉันอยากได้ความชื่นใจจากการเป็นผู้รับของเธอ
อ๋อ
นะคะอันนั้นแหละคือความรักทุกประเภทที่มันเกิดขึ้นแบบคนที่ยังมีรักโลภโกรธหลง
ครับ
นะคะถ้าจะแบ่งให้มันกว้างที่สุดก็อย่างนี้แหละค่ะรักที่เราให้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนให้กับเพื่อนร่วมโลก
อันนั้นคือหนึ่ง ครับ
กับความรักที่มันต้องบวกความคาดหวัง
นั่นคือสองขึ้นอยู่กับปัจจัยของสิ่งที่เรากำลังรักด้วยกัน
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เข้าใจง่ายๆแต่ทำไมความเข้าใจก็ง่ายวิธีการเข้าใจก็ง่ายแต่ปัญหาความรักมันยังเกิดอยู่ทุกหัวระแหงอยู่ทุกช่วงเวลาของชีวิต
เพราะความรักมันใช้สูตรไม่ได้
ครับ
ถ้าความรักมันใช้สูตรได้มันจะง่ายกว่านี้ค่ะ
ครับ
เช่นก็คนนี้ไม่รักแกก็จะไปรักทำไมแกก็เลิกสิ คือถ้ามันทำได้ง่ายขนาดนั้นนะคะไม่มีเพลงเศร้าในโลกใบนี้แล้ว
<laughs> ครับ
แต่สิ่งที่มันเป็นอยู่นะวันนี้ก็คือว่าทำไมเราทำดีแทบตายสุดท้ายเขาเลือกคนอื่น
โอ้โหคมมาก
เพราะฉะนั้น ความรักเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่คุยกันไม่รู้จบนะคะ
ครับ
แล้วก็บางคนชอบบอกพี่อ้อยคะช่วยบอกหน่อยสิคะเราจะดูแลความรักให้มันอยู่กับเรานานๆได้ยังไงคะ
ครับ
คือสูตร10ข้อเนี่ยต่อให้น้องทำแค่บางข้อแต่ไปเจอคนที่ไม่รักกัน วันหนึ่งก็ไป
ครับ
ต่อให้น้องทำทั้ง10ข้อ แต่ว่านะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปความรักของเรายังตั้งอยู่เลยความรักของเขาดับไปแล้ว
ครับ ครับ
มันก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้อยู่ดี
ครับ
คนบางคนการไม่ได้เข้ามาอาจเป็นเรื่องโชคดีก็ได้
ครับ
ถ้าวันนี้เขาเดินจากเราไปแล้วเขามีความสุขกับวันใหม่ๆของเขาไปแล้วเราก็น่าจะมีความสุขกับวันใหม่ๆของเราลองบอกถึงสิ่งที่เรามองเข้าไปด้วยเหตุผล คนทุกคนตอบปัญหาความรักได้ถ้าไม่ใช่เรื่องตัวเอง